สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 2 ธันวาคม 2566 ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนา ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ เรามาดูสถานที่ที่ก่อสร้างหอฉันใหม่นะครับ หลังจากที่รื้อหอฉันเก่าไปแล้ว วันนี้หลวงพ่อจะมาทำพิธีการย้ายแม่ธรณีนะครับ นี่ครับ แม่ตะเคียนที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ บริเวณที่จะก่อสร้าง ก็จะอยู่บริเวณนี้ นี่ครับ ได้ ตีแบบไว้แล้วนะครับ ล้อมรั้วไว้แล้ว นี่คือหอฉัน อันนี้คือหอฉันเก่าที่ทำการทุบเรียบร้อยแล้วครับนี่ ทุบแล้ว
จะเป็นพิธี
นี่ครับ
ก่อนจะสร้างนั้น มันจะมีพิธี
นี่ครับ
อะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดู
เดี๋ยวเรามาดู นี่ก็คือทุบเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นหอฉันเก่านะครับ ซึ่งบางคนก็เคยมานอนที่นี่ ญาติโยมที่เดินทางมากราบหลวงพ่อเมื่อครั้งก่อนก็จะได้มานอนพักอยู่บริเวณนี้ นี่ครับ นี่ก็คือบริเวณที่จะทำการ ก่อสร้างหอฉันใหม่นะครับ ได้ตีกรอบไว้ ครับขยับเข้าไปด้านในนะครับ ขยับเข้าไปด้านใน บริเวณนี้ก็จะว่าง เดี๋ยวรอดูนะครับ
ขอแสดงที่สังฆวาส เขต ทั้ง ใต้ ตะวันตกทิศใต้ ฮอดผู้บ่าวพ้นเลยยับไปอีกก็ได้ผู้บ่าวพ้น
เขาเข้าไปใกล้ได้ไหม
เขตทั้งพ้นถึงผู้บ่าวพ้น เขตทั้งตะวัน ออกเฉียงใต้ถึงหลวงตา เคน เขตทางทิศเหนือตะวันออกถึงหลวงตา จารย์ ถึงครูบาอาจารย์เขตที่เอาเริ่มได้แต่ผมไป แบบนี้สง เห็นสมควรเห็นสมควรบ่ ตาเขียนนี่เด้ผู้หญิงเด้ <laughs> บอกเพิ่นว่าเห็นสมควรนะ <laughs> ตาเขียนแล้วผู้หญิงเด้ผู้เฒ่า บอกหลวงตาเขียนว่าเห็นสมควรนะ
เห็นสมควรครับ
สมควรละเนาะ
เห็นสมควรครับ
ขอแสดงที่สังฆาวาสขอปักเขตลงไปในจุดนี้เด้อ ให้มีสิ่งปลูกสร้างเป็นบวรพุทธศาสนาให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนา กับตลอดศรัทธาที่ผู้ที่ร่วมสร้างนี้ ขอปักลงเลยนิมนต์ปักลงเลยเด้อนิมนต์ปักไม่เด้อปักลงเลย เขาแสดงเพียไว้ พระบาท ตรงนั้นกับหลังพุทธหลังวิหารแม่ย่าตะเคียน
เดี๋ยวเราตามหลวงพ่อไปนะครับ
เป็น
เป็นสถานที่จะสร้าง
เทวดาอารักษ์ที่อยู่
หอฉัน
สถานที่แห่งนี้นะจะได้รับทราบว่าการก่อสร้างจะมีการปลูกสร้างแล้วนะครับ ให้ ย้าย
ปักเขต
พื้นที่ ที่ให้ปลูกสร้าง
เป็นเขตเอาไว้ หลักหนึ่งตรงนี้
ไป
ครับ ครับ ดีแล้วนะมื้อนี้มื้อใดมันโค้งออกมา
อันนี้ปักเขต
ที่นี่ตัวนั้นก็
ว่ามื้อนี้ มามื้อนี้บ่
คนอยู่นั่นเด้อคน
บอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับ
มองมันละ
เป็นหลักปักเขตนะครับ
มองใกล้ๆหมอใส่
ทาง พระอาจารย์และพระสงฆ์นะครับร่วม แสดงที่นะครับ ให้รู้ว่าจะมีการปลูกสร้างแล้วนะครับ ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นปักเขตของ
เทวดา
วิหาร
เดี๋ยวอีกจนลืมเข้า
แม่ย่าตะเคียนทอง พร้อมลูกหลานและก็บริวารนะครับ
นะครับ
วิหารแม่ย่า
เช้านี้นะครับก่อนที่จะขึ้นไป รับพระทหาร ญาติโยมแล้วก็รับ ประทานนะครับกับญาติโยมก็อาจารย์ท่านก็ได้ลงมา
อาจารย์บอกแม่ย่า
พิธีการแสดงที่ครับ ในพื้นที่ วัดที่จะมีการปลูกสร้าง
ขอปักเขต ปักเขตแสดงที่ ทั้งปูนกับฮอดผู้บ่าวคน ทั้งปูนกับฮอดผู้บ่าวอาจารย์ทั้งพี่กับฮอดหลวงตาเขียน เอาเห็นสมควรบ่
สี่ทิศนะครับ
เห็นสมควรครับ
ตาเขียนนี่โง่หินเด้ <laughs> ตาเขียนสมเห็นสมควรบ่
เห็นสมควรครับ
เห็นสมควรละเนาะเอาขอนิมนต์นิมนต์ปัก
เห็นสมควร
ลงไปเด้อ
นะครับก็ปักเขต
ปักเลย
นู่นคุณปักนะครับ
สังฆาวาสนะครับ
ลุงอำนาจปักอยู่นู่นครับ
เขตสมควรก็คือเขตที่จะก่อสร้างวิหารให้กับแม่ย่า
ก่อสร้างวิหารแม่ย่าตะเคียน
เสียพี่ฮะ